คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงรายเดือน สิบสอง ราศีประจำเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมคือโดยกว้างนะคะ ดูเป็นแนวทางดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นคนกำหนดดวงชะตานั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นดวงพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะเป็นพวกพี่หินต่างๆ Lucky Charm Stone ต่างๆ หรือว่า เค เอฟ เอส Extra นะคะ ก็จะเป็น Pick a Card ที่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ มีทั้งเห็นหน้าและไม่เห็นหน้านะคะ ก็สามารถติดตามคลิปได้ในลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์แปะเอาไว้นะคะ จะเป็น playlist Pick a Card Pick a Stone แล้วก็ เค เอฟ เอส Extra นะคะ ก็สามารถไปรับฟังรับชม ถ้าสมมติคุณเหงาคุณเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ไปดูเพลินๆกันได้ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะคะอ่ะแต่สำหรับใครที่อยากดูเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นี้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อาจจะทำนายโดยภาพรวมคือโดยกว้างนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะ อย่านำเป็นงมงาย อาจารย์ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีกันเป็นยังไงบ้าง Drive Enlightenment Knights of Cups, Ten of Cups, Temperance, Ace of Wands, Page of Wands, Nine of Pentacles, Seven of Pentacles, The Fool, The Emperor,
Three of Cups The Chariot and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Five of Swords โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร เป็นพลังงานของการก้าวหน้าก้าวกระโดดนะ เป็นพลังงานของคำว่า บางท่านอาจจะแปลว่าจบจากสิ่งเดิม เหมือนอัปเดตเวอร์ชันนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งใหม่ๆดีๆกำลังดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณ ช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา ผู้ใหญ่ค่อนข้างสนับสนุนคุณ หรือว่าคุณอาจจะเจอคนที่ให้กำลังใจคอยสอนงานเราก็ได้ หรือว่าเจอกัลยาณมิตรดีๆ เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต บางท่านอาจจะแปลว่าเจอในความรักดีๆก็เป็นได้นะคะ ทำให้แบบเราเองอาจจะมีพลังงานด้านบวก มีกำลังแรงใจต่อที่จะทำสิ่งต่างๆก็เป็นได้ ในช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะแปลว่าต้องกลับไปทำงานในแนวงานเดิมก็ได้นะ หรือว่าต้องรื้อสิ่งเดิมๆกลับมาทำให้มันแบบใหม่อีกรอบนึงก็เป็นได้ บางท่านอาจจะแบบเหมือนเหมือนเปรียบเทียบฟังรื้อคดีความเก่าๆรื้อสิ่งเดิมๆทำอะไรเดิมๆกลับมาอีกรอบนึงให้มันใหม่เอี่ยมอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะ แต่มันเป็นพลังงานของคำว่าก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคำว่าคุณกำลังจะ เอ่อเจอสิ่งดีๆที่จะเข้ามา บางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าดวงของคุณมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงย้ายกลับไปถิ่นฐานเดิมของคุณ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเดินทางค่อนข้างเยอะก็ได้ เดินทางระยะสั้นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อไปเที่ยวแต่คุณก็ระมัดระวังด้วยนะคะ สถานการณ์โควิดดูดีๆด้วยละกันนะคะะก็ป้องกันด้วยนะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมเท่านั้นเองนะ เพราะว่าพลังงานบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องผ่อนคลายไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้เหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีสถานที่ที่ตอนนี้อาจจะคนไปเที่ยวไม่ค่อยมากอะไรเงี้ยอ่ะก็ดูดีๆด้วยละกันนะคะ แต่ถัดไปบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือสื่อออนไลน์จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีคนเดิมๆคนเก่าๆได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่ง หรือบางท่านอาจจะเคยผิดใจกัน ได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนหรือว่าเป็นคู่รักก็ได้นะ เป็นได้หมดเลย แต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเดิมๆ คนเก่าๆ ในเรื่องความลับกลับกลับคืนมาก็ได้ แต่บางท่านบอกอาจารย์คะหนูไม่ต้องการพลังงานเก่าๆ อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ แต่พลังงานแค่ขึ้นมาอาจารย์ก็เลยต้องพูดนะ เพราะว่าเป็นทำนายโดยภาพรวมเนาะ มันอาจจะแปลว่ามีคนแบบเคยรู้จักกลับมาให้เรารู้จักอีกรอบนึง หรือว่าได้กลับมาเหมือนทุกอย่างรีใหม่อะค่ะ ทำใหม่ หรือว่าเอ่อกลับมาแก้ตัวกันใหม่ กลับมาให้โอกาสกันใหม่ ให้อภัยกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย เป็นได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยได้เจอเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆนะคะ แล้วก็อาจจะได้เพื่อนกลับคืนมาเป็นได้หมดเลยนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าของที่สูญหายไปของล้ำค่าของมีค่า บางท่านอาจจะแบบได้กลับคืนมาก็เป็นได้นะคะ เพราะว่ามันมีเหมือนบางสิ่งบางอย่างเดิมๆกลับมา แต่บางท่านอาจจะแปลว่า กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือบางท่านเนี่ยจะเป็นเป็นได้อีกมุมมองนึงว่าเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าจบจากที่เดิมแล้วไปทำงานที่ใหม่ หรือว่าจบจากบางสิ่งบางอย่างที่มันแย่มากๆ แล้วตอนนี้คุณมีชีวิตใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิม เพราะเป็นพลังงานใหม่ๆที่ คุณมีความสุขมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะก็คือโดยภาพรวมคือดีมากนะคะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นบางท่านอาจจะได้โอกาสใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆยื่นเข้ามาหาตัวคุณฉะนั้นออขอให้คุณรับโอกาสตรงนั้นเอาไว้ถ้าคุณโอเคกับมันดูดีๆละกันเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีของของแท้เลยของของแท้ทรูเลยดีกว่าแบบนี้นะคะอ่ะขอให้คุณเจอสิ่งดีๆนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มดูแบบการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ The Sun ขึ้นมาค่ะ Five of Pentacles Four of Pentacles Ten of Swords Four of Wands พลังงานลักษณะนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ว่าเรื่องการงานของคุณอ่ะมันดีนะแต่คุณเองก็ต้องระมัดระวังคนนิดหนึ่งอย่าไว้ใจคนนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าระมัดระวังเรื่องการหักหลังไม่ใช่ว่าทุกจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะและไม่ใช่ว่าคุณมากลัวว่าหุ้ยจะต้องมีคนหักหลังหนูแน่ๆอันนี้ทำนายในภาพรวมแล้วก็ขอให้คุณดูดวงเพื่อมีสติและอยู่เหนือดวงอย่าไปตามดวงอยู่เหนือดวงถ้าคุณระมัดระวังก็จะไม่เกิดขึ้นดูเป็นแนวทางเพราะว่าเราจะได้ระวังตัวเองเอาไว้หรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะทำอะไรแล้วผิดพลาดแล้วมันผิดพลาดรุนแรงไปเลยฉะนั้นต้องทำอะไรให้รอบคอบมากกว่าเดิมถ้าเรารอบคอบก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเอาจริงๆนะพลังงานคุณอะขึ้นความสำเร็จใบในใบสรุปแล้วมันเป็นความสำเร็จที่เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นแต่แค่ว่าก่อนที่จะแบบได้ได้ได้ดีอะค่ะมันอาจจะมีอุปสรรคมีบททดสอบมีเรื่องราวที่เราเองจะต้องแก้ไขเยอะหรือมีเรื่องวุ่นวายที่เราจะต้องแก้ไขมันเยอะใช้สมองใช้มันสมองใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ในการแก้ไขก็เป็นได้ แต่ไม่ต้องห่วงอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าช่วงนี้เนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่ต้องกอบโกยเรื่องความรู้หรือว่าช่วงนี้อาจจะเจอคนที่ดีๆในการสอนความรู้ให้กับเราก็ได้หรือเราเองอาจจะต้องไปสอนให้กับคนอื่นก็ได้นะคะอ่าถ้าถ้าคุณไม่หวงวิชาหรือว่าคุณจำเป็นต้องสอนคุณเป็นพี่เลี้ยงเขาคุณก็ต้องสอนไปเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ายิ่งให้เรายิ่งได้นะคะได้ใจไม่พอแล้วก็ได้ประสบการณ์แล้วก็คุณเองจะมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจโดยที่คุณไม่รู้ตัว พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์บอกก็คืออาจจะแปลว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าบางท่านอาจจะไปทำงานที่ใหม่ทำได้นะคะแต่ก็ให้ที่ใหม่รองรับเราก่อนก็คืออ่าเราเซ็นเข้าไปอยู่ในบริษัทของเขาก่อนอื่นๆอาจารย์ก็มองว่าโอเคนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเหมือนมันเริ่มต้นที่ใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิมก็ได้บางท่านถ้าทำธุรกิจอยู่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่าเราเองอาจจะต้องแข่งขันค่อนข้างเยอะอาจจะมีคู่แข่ง อ่าบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์คะหนูโดน discredit อ่าแต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าสมมติคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรผิดเหมือนความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณเดี๋ยวจะมีคนออกมาปกป้องมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือ ช่วงนี้เนี่ย
บางท่านเนี่ยถ้าคุณทำอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องซื้อมาขายไปต่างๆนะคะหรือเป็นอาชีพขายขายของอ่าเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับครูสอนภาษาเกี่ยวกับเรื่องภาษา ต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะงานอีเวนต์ต่างๆช่วงนี้อาจารย์มองว่ามันจะดีมากขึ้นมันเหมือนจะพลิกฟื้นมากยิ่งขึ้นนะคะหรือทำในสื่อออนไลน์ก็ดีนะคะมันจะดีมากยิ่งขึ้นแล้วพลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปก็คือถ้าสมมุติว่าคุณทำงานแล้วเอ่อ มันมันเหมือนกับว่าได้ใจคนที่ทำงานอะคือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าจะมีคนรักเรามากขึ้นดีกว่าต้องเรียกแบบนี้นะคะถ้าเราทำงานดีทำงานเก่งแล้วก็รวมถึงเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะกลับกลายเป็นว่าคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาในช่วงนี้ดีมากๆหรือเผลอๆมีคนคอยช่วยเหลือเรานะคะยามที่เราทุกข์ร้อนหรือมีปัญหาใดๆมันจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือเราตลอดเวลาถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆฉะนั้นก็ขอให้คุณอดทนสู้ๆอะไรที่อาจารย์บอกเป็นคำเตือนขอให้คุณแค่ระมัดระวังแล้วก็อยู่เหนือดวงให้ได้นะคะอย่าไปตามดวงนะคะเรามาดูต่อสำหรับคนอ่ะสำหรับการเรียนนะคะเอาเรามาดูโหมดเรื่องการเรียน Three of Swords ขึ้นมา Seven of Cups ขึ้นมานะคะ Nine of Cups นะคะ Page of Cups ขี้เกียจหรือเปล่าอืม ขี้เกียจหรือเปล่าอ่ะถ้าไม่ขี้เกียจก็ดีไปบางคนบอกว่าขี้เกียจค่ะอาจารย์สะดุ้งเลยค่ะคำนี้อ่าเป็นได้นะคะ <laughs> เพราะพลังงานขึ้นความขี้เกียจอยู่มันเยอะมากเลยนะคะหรือว่าบางทีเดี๋ยวก็อยากทำเดี๋ยวก็ไม่อยากทำเดี๋ยวก็อยากเรียนเดี๋ยวก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นอารมณ์ขี้เกียจอยู่เยอะนะคะแต่ถ้าในกรณีบางท่านเนี่ยอาจต้องบอกก่อนนะหนูขยันมากค่ะอาจารย์แต่หนูสอบไม่ผ่านทำไม่ได้สักทีนึงหนูไม่มีความมั่นใจเลยสลัดตรงนี้ทิ้งให้ได้นะคะอาจารย์เชื่อว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งคุณอาจจะทำสำเร็จได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยคนเรานะก่อนที่มันจะได้ดีก่อนที่ชีวิตคนเราจะประสบความสำเร็จกว่าที่จะแบบเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์งอกงอกงามเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงเนี่ยคนเรามันจะต้องลองผิดลองถูกนะคะเคยต้องเฟลมาก่อนอาจารย์ยังเฟลเร็วว่าอาจารย์สอบตกบ่อยมากตอนเด็กนะคะโตขึ้นก็มันก็มีแรงดูถูกบ้างแหละโอ้ยทำไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอ่ะไอความขยันของเราที่เราไม่ขี้เกียจอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าคุณขยันนะวู้ผ่านแน่นอนมันได้แน่นอนทำได้แน่นอนอย่าอย่าท้อถอยอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆบางท่านอาจจะแบบเพิ่งเฟลจากเรื่องการเรียนมันไม่ดีคะแนนไม่ดีนะคะให้มองในแง่ดีเข้าไว้ว่าเออบางท่านอาจจะผ่านแต่อาจจะได้คะแนนไม่ดีไม่เป็นไรลองใหม่รอบหน้ายังมีโอกาสอยู่นะคะมันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิตนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยโอ้เฟลทำไม่ได้ทำใหม่เดี๋ยวมันต้องทำได้สักวันยังไงคุณก็ต้องได้ถ้าความขยันของคุณมันอยู่ในใจอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าต้องเรียนเพิ่มเติมมีพิเศษเพิ่มเติมได้นะคะบางท่านอาจจะแปลว่าต้องติวกับเพื่อนเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องมีพี่เลี้ยงมีครูสอนดีค่ะทำเลยนะคะเพราะช่วงนี้บางทีบางครั้งความคิดของคุณออกนอกลู่นอกทางนิดนึงนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะถ้าใครทำอาชีพอ่ะไม่ใช่อาชีพอ่ะเรียนในแนวพวกแนวศิลปะค่ะช่วงนี้จินตนาการของคุณจะล้ำเลิศมากคือกลับกลายเป็นว่าดีนะคะถ้าบางคนแบบอาจจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกแนวศิลปะจินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์ตัดต่อวิดีโอและอื่นๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องโหมดความคิดสร้างสรรค์หรือแม้กระทั่งนิเทศนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นเด่นเป็นพิเศษนะคะเด่นมากๆอืม
ถ้าบางคนเนี่ยกำลังสอบอยู่นะคะ อาจารย์ยังเชื่อว่าคุณยังมีโอกาสผ่าน แต่แค่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ถ้าเราขี้เกียจเนี่ยโอกาสไม่ผ่านมันก็มีอยู่บ้างนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณอดทนพยายามสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ต้องมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะทำแค่ไหนทำแค่นั้น คือหมายถึงว่าได้แค่ไหนได้แค่นั้นอะคือถ้าคุณคิดว่าคุณพยายามทำเต็มที่แล้ว แล้วคุณบอกว่าเอออาจารย์คะหนูเต็มที่สุดแล้ว แต่หนูยังไม่ได้ไม่เป็นไร อาจารย์ก็มองว่าคุณน่าจะภูมิใจในตัวเองว่าคุณพยายามสุดแล้ว ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยคุณพยายามเต็มที่แล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่พยายามเต็มที่ อันเนี้ยเราต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ไม่เป็นไร อ่ะ ปรับใหม่ทำใหม่นะคะ ให้โอกาสตัวเอง อย่าไปดูถูกตัวเอง ใครจะดูถูกคุณดูถูกได้ แต่คุณอย่าดูถูกตัวเองค่ะ เอาแรงตรงนี้มาเป็นแรงผลักดัน แต่ทางที่ดีไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกา ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะ อาจารย์เชื่อว่าอนาคตยังมีอีกเยอะที่เราต้องจัดการตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่บางคนเนี่ยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอาจจะเหนื่อยหน่อย พลังงานขึ้นคำว่าเหนื่อยทำให้เราล้าทำให้เราขี้เกียจก็ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณก็ทำได้ เดี๋ยวคุณก็มีแรงฮึดแน่นอนนะคะ สู้ๆนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจนะสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างคะเอ่อ King of Cups ขึ้นมา Queen of Pentacles ขึ้นมา The Hangman ขึ้นมานะคะ Four of Swords ขึ้นมา Knight of Pentacles การเงินของคุณขึ้นดีนะคะ อันนี้บางท่านเนี่ยอาจจะหมดไปกับงานสีดำ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งเครียดหรือเศร้าไปนะคะ หรือไปกลัวกับดวงนะคะ แค่ว่าบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านเพื่องานเสียเพื่องานสีพวกงานสีดำหรือว่าเรื่องแบบเสียเสียอกเสียใจ อาจารย์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ถ้าเพิ่งเพิ่งผ่านงานสีดำหรือเพิ่งสูญเสียอะไรบางอย่างไป อ่ะไม่เป็นไรนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ให้คิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งสูญเสียของรักเพิ่งหาย อาจารย์บอกแต่ต้นแล้วว่ามีโอกาสที่จะได้คืนนะคะ ถ้าถ้าอย่างนี้คือทางที่ดีอย่าให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้น อย่าให้มันหายแต่ต้น ฉะนั้นไม่ว่าคุณไปไหนแบบไปที่สาธารณะเข้าห้องน้ำสมมติเนาะ มองหน้ามองหลังนิดนึงไปทานข้าว มองหน้ามองหลังนิดนึงว่าเราลืมอะไรหรือเปล่า ของมีค่าเช่นมือถือและอื่นๆ เพราะว่าสมัยนี้ไว้ใจกันไม่ได้นะคะ เขาเอาไปได้ปุ๊บเอาไปขายเลยนะ ไม่อยู่แล้วนะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าบางท่านอาจจะแปลว่าสูญเสียของมีค่าไปก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน อาจารย์ก็มองว่าเงินของคุณดีมากๆขอแอบกระซิบ ใครที่โสด นะคะ โสดสนิทนะคะ อาจารย์มองว่าเงินช่วงนี้ของคุณเข้ามาสะพัดมาก ยิ่งโสดยิ่งรวย หรือว่ายิ่งโสดเรายิ่งโฟกัสในเรื่องการทำงานและทำเงินดีมากกว่าเดิม ฉะนั้นมันแปลว่ารวยมากนะคะ บางคนอาจจะแปลว่าการเรียนดี เพราะว่าตัวเองไปโฟกัสในเรื่องการเรียนสุดๆเลย เพราะว่าไม่ได้สนใจเรื่องความรัก แต่ไม่ใช่ว่าบางคนที่มีคู่แล้วรีบไปโสดทันทีนะคะ ไม่ใช่นะคะ เอาคนที่โสดสนิทเนี่ย ช่วงนี้เงินของคุณเข้ามาดียิ่งกว่าเดิมนะคะ แต่จริงๆเงินที่จะเข้ามาดีจากคนที่ขยันนั่นแหละนะคะ เงินของคุณเข้ามาจากความขยัน เพราะว่าจริงๆบางท่าน อ๋อ บางท่านถ้าคุณทำเกษตรกรรมซื้อมาขายไปสื่อออนไลน์ ต่างประเทศดีมากๆ เงินจะเข้ามายิ่งดีมากกว่าเดิมนะคะ แต่อาชีพอื่นก็ดีด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่า เงินช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอด บางท่านอาจจะแปลว่าเงินเนี่ยเข้ามาจากการที่แบบเราอาจจะสะสมอะไรบางอย่าง แล้วมันเหมือนได้ดอกเบี้ยได้อะไรคืนมา บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเงินเข้ามาเพราะว่าเฮ้ยเราทำงานหนักได้เงินเข้ามาหลากหลายทาง เอาเป็นว่าเงินดีเงินดีมากดีมากๆค่ะ ช่วงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี บางท่านอาจจะแปลว่าเรื่องเงินมันฝืดเคืองมาโดยตลอดตอนนี้อาจจะแปลว่ามันพลิกฟื้นขึ้นมาดีมากกว่าเดิมแล้วค่ะนะคะ ถัดไป สำหรับเรื่องคนโสดเอาโสดสนิทก่อนนะเพิ่งพูดไปว่าโสดแล้วรวยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีคนเข้ามาไหมนะคะ อ่า judgment ขึ้นมา Knight of Swords ขึ้นมา อืม จริงๆด้วย <laughs> Nine of Wands ไพ่ขึ้น The Moon ไพ่ขึ้นความกลัว ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร หรือถ้าคนที่เข้ามาช่วงนี้ต้องระมัดระวังเจ้ากรรมนายเวรค่ะ บางคนบอก อ้าวอาจารย์คะ <laughs> อย่างนี้โสดดีกว่าไหมอ่ะก็เอาจริงๆ คือช่วงนี้พลังงานของคุณมันขึ้นเป็นแนวโสดสนิทดีกว่า ถ้าถามว่าคุยขำๆคุยเล่นๆคุยได้แต่อย่าไปตกหลุมชอบหรือตกหลุมรักเขาละกันนะคะอ่ะโปรยเสน่ห์ได้บริหารเสน่ห์ได้นะคะพอให้กระชุ่มกระชวยหัวใจได้ แต่ถ้าช่วงนี้เนี่ยจะตกลงปรงใจกับใคร หรือว่าจะเหมือน settle down กับใครไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาคน ตอนนี้มันอาจจะมีคนเจ้าชู้เข้ามา หรือคนที่มีเจ้าของเข้ามา หรือว่าเป็นคนที่ทำให้เราทุกข์ใจอะค่ะเข้ามา ฉะนั้นเลยบอกว่ายั้งเอาไว้ก่อน ดูดีๆก่อนนะคะมันอาจจะมีคนดีๆเข้ามาก็ได้นะ แต่มันต้องดูนานๆอยู่ดีนะ เพราะว่าเนี่ยถ้าคุณรีบร้อนนะ คุณอาจจะทุกข์ใจเพราะเรื่องความรักทำให้ทุกอย่างมันพังทลาย เพราะว่าเราไปคบกับคนคนนี้หรือว่ารับคนนี้เข้ามาในชีวิตได้นะคะ แต่ถามว่ามันจะมีคนเข้ามาไหมมันอาจจะมีบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเก่ากลับมา แต่บางทีบางครั้งเราไม่เอาแล้วไง มันก็จะเป็นอารมณ์นี้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมา อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเราต้องรักและเคารพตัวเราเอง ถ้าเราไม่รักและเคารพตัวเราเอง มันจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในอนาคตไม่ได้แน่นอนนะคะ คนเราเนี่ยมันเกิดมามันมีคู่กันอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่บางท่านอาจจะไม่ได้ทำบุญกับใครมาก็ไม่ได้เกิดว่ามีคู่นะคะ แต่ไม่ต้องเสียใจไป อาจารย์บอกเสมอคนที่อยู่โสด ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่มีคุณค่าในตัวเราเอง ทุกคนมีคุณค่าในตัวเราเอง แต่แค่ว่าเอ่อมันเหมือนถ้ามีแล้วมันไม่ดีอะอยู่โสดดีกว่าไหม ถ้ามีแล้วมันไม่ดีก็อยู่โสดๆสวยๆไปก่อนแล้วรอไปก่อนนะคะ แต่ถ้ามีแล้วมันดีก็โอเค แต่ตอนนี้พูดตรงๆเลยว่า เราต้อง respect ตัวเราเอง รักและเคารพตัวเราเองให้มากนะคะ และอาจารย์ก็เชื่อว่าการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเราเอง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันหมายถึงว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองเพื่อส่งต่อคุณค่าตรงนี้ต่อให้ผู้อื่น เพื่อดึงดูดคนดีๆเข้ามาในอนาคตนะคะ อาจารย์เชื่อว่าสิ่งต่างๆดีจะเข้ามาหาตัวคุณแน่นอนนะคะ สู้ๆนะคะผมอ่ะเรามาดูต่อนะคะสำหรับคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนไพ่ยังขึ้นคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่นะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ายังไม่ค่อยเห็นทางออกในเรื่องความรักเลย หรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ยยังรู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่นะคะ แต่เนี่ยแปลกนะพลังงานเดิมๆเก่าๆมันมาจังเลยเนาะ เออมันมาหลายรอบมากเลยเนาะอ่าแต่เอาเป็นว่าอยู่ที่เราตัดสินใจแล้วว่าจะเอาไม่เอานะคะ คนคนเดิมๆเข้ามา หรืออาจจะแปลว่าบางคนเนี่ยคนเดิมๆคนเก่าๆมา แต่มันอาจจะดีก็ได้ เพราะว่าได้ปรับความเข้าใจกัน ได้รู้นิสัยกันแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆกลับมาคุยก็ได้นะคนที่คุณคุยอยู่นะถ้ามันไม่ใช่มันจะมีเหตุให้ออกไปในเดือนนี้ค่ะมันจะมีเหตุทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้เราไม่ควรคุยต่อเราไม่ควรเอาคนนี้มาเป็นแบบคู่รักในอนาคตนะอะไรเงี้ยมันจะมีเหตุให้ไปต่อค่ะแต่อย่างที่บอกคือถ้าสมมติว่าคุณคุณเอ่อคือพลังงานมันขึ้นว่าคุณคุณจะมีคนเข้ามาอยู่ยังมีคนเข้ามาให้คุณเลือกอยู่ยังมีคนเข้ามาแน่นอนเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามีคนช่วยเหลือทำให้คุณทั้งสองคนได้เจอกันหรืออาจจะแปลว่ามีสื่อกลางหรือว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักก็ได้ทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันมันมีโอกาสที่จะมีมีคู่ดีๆเข้ามานะมีคนที่ศีลเสมอเข้ามาค่ะแต่ถ้าบางคนเนี่ยคุยกับคนคนนึงอยู่แล้วแต่รู้สึกว่ามันคลิกกันมากๆเอ่อมันก็ยังต้องดูกันไปก่อนยาวๆอะค่ะเพราะว่า บางท่านเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ออกจากกันนะเออถ้าคุยกันอยู่อะแล้วมันรู้สึกว่า มันมันจะมีความตังหงิดจะหงิดใจเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรตังหงิดใจเลยคุยกันไปเรื่อยๆอยู่ค่ะคุยเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าดีนะไปต่อเรื่อยๆรอเวลาที่เหมาะสมเราค่อยพัฒนากันต่อเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าต้องดูใจกันก่อนแต่ยังไม่ได้ขึ้นว่าว่าคุณจะได้แบบลงเอยกับใครนะมันยังไม่ได้ขึ้นแบบนี้ขึ้นมาค่ะอ่ะเป็นว่าขอให้คุณเจอคนดีๆนะคะถัดไปสำหรับคนที่ มีแฟนมีคู่หรือแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์มองว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะถ้าคุณไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาคำว่ามือที่สามหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่ารักซ้อนหมายถึงว่า มีคนไม่เห็นด้วยในการที่คุณทั้งสองคนคบกันหรือว่าระยะทางอันนี้คือมือที่สามได้หมดเลยนะคะคืออุปสรรคในเรื่องความรักทุกๆชนิดอะค่ะถ้าคุณผ่านในเดือนนี้ไปไม่ได้หรือว่ามันมีปัญหาเข้ามาแล้วคุณไม่สามารถที่จะผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้มันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะห่างกันสักพักเลยคือหรือว่าถอยเกียร์ยาวเลยนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกลากันนะคะฉะนั้นพยายามกระชับความสัมพันธ์เข้าใจกันให้มากที่สุดแล้วก็อย่านอกใจซึ่งกันและกันนะคะรักษาศีลข้อสามด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นมากๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นแบบถ้ามันเกิดขึ้นรอบแรกแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่จบไม่สิ้นเหมือนวิบากวิบากกรรมมันเหมือนมันมันรันอยู่อะค่ะประมาณนี้นะคะแต่ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าคนที่มีคู่อะคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มันอาจจะมีคนเข้ามาแบบอยากที่จะคุยกับเราอีกทั้งๆที่เรามีแฟนมีคู่อยู่แล้วก็เป็นได้อาจจะเข้ามาทางแฟนเราหรือเข้ามาทางเราก็ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณรักมั่นคงจับมือกันแน่นพอสิ่งเหล่านี้จะไม่มีอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาแน่นอนค่ะ เอ่ออีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็น พลังงานของคุณนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่า มันจะมีความเบื่อในเรื่องความสัมพันธ์สำหรับคนที่เป็นแฟนกัน พยายามที่จะแบบหากิจกรรมใหม่ๆทานข้าวกันดูแล take care กันหน่อยละกันนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าบางคนเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันก็จริงแต่บางคนมีบุตรมีลูกแล้วอาจจะแบบไปสนใจที่บุตรที่ลูกหรือไปสนใจเรื่องอื่นไปสนใจพ่อแม่หรือสนคือพ่อแม่ต้องสนใจแหละแต่ถ้าพูดให้ฟังเฉยว่าบางทีมันเหมือนไม่มีเวลาให้กันมันเลยทำให้ความรักของคุณจืดชืดลงนะคะแต่ถ้าคุณไม่สามารถประคับประคองกันไปได้มันจะเป็นเหมือนความรักที่มันเหมือนแตกร้าวไปเรื่อยๆอาจารย์เลยบอกอยากให้สมานแผลอยากให้ไอ้รอยแตกร้าวตรงนี้เนี่ยเอาเอาปูนมาโบกให้ได้นะคะให้มันเป็นแบบรักที่แข็งแรงมั่นคงเหมือนเดิมมันยังแก้ไขได้อยู่ค่ะนะคะโอเคถัดไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วขอ เอ่อหนึ่งอย่างเอ้ใบเดียวนะคะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะตอนแรกจะเอาใบเดียวแต่พอเปิดมาแล้วต้องเอามาเพิ่มจริงๆความรักของคุณมั่นคงอยู่นะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่แบบผิดใจกันนิดหน่อยแต่ยังเคลียร์ใจกันได้ค่ะมันเป็นเหมือนลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้างมีน้อยใจบ้างกันไม่เข้าใจอะไรกันบ้างบางทีมันก็มีกระทบกระทั่งบ้างนิดหน่อยค่ะแต่มันยังแก้ไขได้เอาจริงๆนะนารีเป็นใหญ่ค่ะอ่าถ้าคุณเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ใครที่เป็นผู้หญิงอ่ะอ่าฝ่ายที่เป็นผู้หญิงอ่ะ จะใหญ่กว่า <laughs> ประมาณนี้นะคะใครที่แบบเป็นฝ่ายอ่อนไหวมากที่สุดช่วงนี้จะแบบนารีเป็นใหญ่นะคะประมาณนี้ถัดไปสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะระวังน้ำหนักขึ้นนะคะหรือช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่าในเรื่องอาหารการกินให้เรามาระวังนิดหน่อยนะคะเรื่องนอนหลับไม่เพียงพอบางทีบางครั้งเนี่ยปวดปวดสมองเพราะว่าใช้ความคิดเยอะหรือบางทีนอนหลับไม่เพียงพอทำให้สมองเราล้าได้หรือว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะเหมือนนอนไม่ค่อยพอทำให้อารมณ์เราหงุดหงิดได้นะคะฉะนั้นเรื่องอารมณ์เรื่องน้ำหนักนะคะหรือว่าเรื่องอาหารการกินให้เรามาระวังนิดนึงนอกนั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงค่ะนะคะแบบอาจจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือความดันก็ดูดีๆด้วยละกันนะคะหรือทานอาหารไม่ตรงเวลาเป็นโรคกระเพาะอีกกรดไหลย้อนมาอีกอะไรเงี้ยเป็นได้หมดให้เรามาระวังตรงจุดนี้นะคะถัดไปเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะถ้าพ่อแม่เราดีหรือพ่ออาจจะเป็นบุพการีผู้มีพระคุณ พ่อแม่บุญธรรมอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรานะคะกตัญญูกับเขาให้มากที่สุดดีกับเขาให้มากที่สุดก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านนะคะ เอาเป็นว่าอย่างตัวอาจารย์อาจารย์แบบเหมือนอาจารย์ให้ไปสิบเท่าอาจารย์ได้กลับมา ห้าสิบหกสิบ เท่าเลยนะคะคือยิ่งให้เรายิ่งเจริญจริงๆมันเหมือนจะได้กลับมันยิ่งให้เรายิ่งได้มันเป็นเรื่องจริงๆมากๆนะคะแต่อีกมุมนึงอาจารย์เข้าใจว่ามันมีอีกมุม dark นะคะก็คือตามที่เราเห็นตามข่าวที่น่ากลัวนิดนึงฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวทำโดยที่เราไม่ฝืนใจเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่อง sensitive นะคะแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะแต่เอาเป็นว่าอะไรที่เรารู้สึกทำแล้วสบายใจก็ทำตามนั้นนะคะะถัดไปทำบุญนอกบ้านนะคะอาจารย์อยากแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นพระสงฆ์อาพาธนะคะโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือว่าทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ดีนะคะคนที่เป็นผู้ป่วยโรค โรคเอดส์นะคะจะยิ่งดีแล้วก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยยากไร้ต่างๆนะคะ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวกับมูลนิธิช้างนะคะเน้นทำเกี่ยวกับเรื่อง มนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่พิการที่แบบต้องการความช่วยเหลือมีความยากไร้ต่างๆจะยิ่งดีต่อตัวคุณทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยบทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายนะคะ เอ่อแล้วก็ถัดไปสำหรับตัวคุณสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงอาจารย์สวดแล้วมีเคล็ดลับที่อาจารย์แปะไว้ให้ลองไปดูเอาเอาเองนะคะเอ่อแต่ถ้า ถ้าคุณสะดวกในการนั่งสมาธิด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณมากมากๆ เพราะว่าถ้าคุณยิ่งนั่งสมาธินะจิตใจของคุณจะร่มเย็นเนี่ยไพ่พระพิฆเนศขึ้นเตือนแล้วนั่งสมาธิยิ่งดี คุณจะเหมือนบรรลุเลยเหมือนประหนึ่งว่ามันเหมือนสมองมันโล่งมีความสุข แต่ถ้าคุณไม่สะดวกใจในการสวดสวดมนต์นั่งสมาธิ หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิเลยค่ะ อย่างเช่น วาดรูปวาดเขียนมันทำให้เกิดสมาธิได้ บางท่านอาจจะเป็นคำว่าออกกำลังกายเล่นโยคะ บางท่านอาจจะเป็นคำว่าฟังเพลงปรับสมาธิมีเยอะแยะมากมายใน YouTube มีทั้งของไทยและเทศมีเยอะมาก อาจารย์จะชอบฟังเสียงพวกน้ำตก เสียงน้ำตกเสียงน้ำแบบน้ำฝนตกอะค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตกแบบไหลอย่างเงี้ย มันจะสบายมากๆเหมือนเสียงอยู่ในสปาอย่างเงี้ย อืม มันเป็นการปรับสมาธิที่ดี แล้วก็นั่งหลับตาธรรมดาอะไรเงี้ย ประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาที หรือมากกว่านั้นยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ หรือเริ่มต้น หนึ่ง นาทีก่อน มันทำให้เหมือนการเหมือนเราดีท็อกอะพลังงานด้านลบออกไป แล้วที่สำคัญเหมือนได้บุญกุศลที่ทำให้เรามีความสุขได้ สิ่งเหล่านี้อาจารย์เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตให้กับตัวคุณมากๆเลยนะคะ นอกนั้นก็อยู่ที่ตัวเราค่ะ เราจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้มีสมาธิ แล้วก็มีสติให้มาก แล้วสิ่งต่างๆดีจะตอบแทนคุณอย่างมากเลยนะคะ ขอให้คุณเป็นคนดี แต่เป็นคนดีโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนนะคะ เป็นคนดีเท่าที่ไหวนะคะ แล้วก็ พยายามกระทำความชั่วน้อยที่สุดละกัน เพราะว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ เมื่อถึงเวลากรรมดีและกรรมชั่วจะตอบแทนเรานะคะะให้กลัวตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยละกันนะ วันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงมากๆ เราจะปลอดภัยไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ